ครับวันนี้มา น้ำมันไม่แห้งนะครับกลางวันเลยมากลางคืนกันดูไม่รู้จะ ยังไงบ้างเดี๋ยวอาจารย์บีกำลังเจาะนะครับ โอ้ เหนื่อยเลยครับกลางคืน เดี๋ยวถึงตัวยังไงเทมจะถ่ายชมนะครับเนี่ยปากรูอยู่ทางนี้ครับ แสงอาจจะไม่สวยนิดนึง ครับผมเดี๋ยวยังไงเจอแล้วจะตัดให้ดูแป๊บนึงครับ
ไม่ถึงตัวปูเลย ไหนจะโดนอะไรเนี่ยโดนหินอีกแย่โดนหอยอีกแย่
อาจารย์บอกเจาะถึงนะครับแป๊บนึงอ่ะล่วงไป ครับไม่ง่ายเลยครับรูนี้โอ้โหอาจารย์บีว่าลึกเหลือเกินสองเจาะแล้วครับริมน้ำแบบนี้ เดี๋ยวนี้ฝาก ตามชมกันต่อครับแป๊บนึง ถึงไหมอาจารย์ โอ้โห ตูดโกงเลยครับ แป๊บนึงแป๊บนึงครับ นี่ครับอาจารย์บีว่าจับแล้วครับ โอ้โห กล้องขยับตามมากไม่ได้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะย้อนแสงเอาเนี่ยมันสูงก็บังครับ ติดตามชมกัน นี่ค่ำคืนนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม อาจารย์บีร้องไม่มีตัวนะครับ แป๊บนึง ไงตัวสวยป่ะ ยากนะครับดินมันดูดมันอะไรท่านล้วงพลาดมันจะหนีบเอาครับโอ้โหตัวสวยครับยื่นมาดูหน่อยครับ ใช้ได้เลยครับไซส์โอ้โห สุดยอดจริงครับอาจารย์วีนี่เดี๋ยวยังไงเราไปชมกันต่อครับ